ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้คุณนกมีเรื่องราวนะคะ คุณนกเกาะติดสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องราวของช้างนะคะ และวันนี้คุณนกได้มีโอกาสเข้าไปเช็คเรื่องราวต่างๆนะคะ แล้วได้พบกับ คลิป คลิปหนึ่งนะคะช่อง YouTube ช่องหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับ ควานช้างนะคะซึ่ง ถูกทำร้ายโดย ช้างพังของตัวเองนะคะช้างพังนะคะที่ตัวเองดูแลอยู่นะคะซึ่ง มันเป็นข่าวนะคะที่ทำให้คุณนกช็อกและก็ตกใจมากๆเลยนะคุณนกยอมรับเลยนะคะว่า คุณนก ตกใจมากๆเลยนะคะว่าไม่คิดว่า วันนี้จะมาถึงนะคะ ที่คุณนกจะได้รับข่าวร้ายนะคะจาก ควานท่านหนึ่ง ควานท่านหนึ่งนะคะที่คุณนกรู้จักเป็นอย่างดีนะคะ เพราะคุณนกติดตามเพราะควานท่านนี้เป็นเจ้าของช่องพายพัตลูช้างคู่ใจพายขวัญเมืองนะคะ นั่นก็คือควานเล็กนะคะ คุณนกยอมรับว่า มันช็อกจริงๆนะคะคุณนกรู้สึก เศร้าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะไม่คาดคิดว่า เหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับควานเล็กนะคะ แต่ ความจริงก็คือความจริงนะคะควานเล็กนะคะ ควานผู้ดังโด่งดังนะคะแล้วก็เป็นควานที่มีชื่อเสียงเป็นควานที่มีประสบการณ์นะคะ คุณนกเชื่อว่าพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะที่ติดตาม คุณนกมานะคะแล้วก็ติดตามเกี่ยวกับเรื่องเรื่องช้างนะคะก็จะทราบเป็นอย่างดีและรู้จักเป็นอย่างดีนะคะควานเล็กนะคะ เจ้าของช่องพายพัตุลูนะคะ ช้างคู่ใจพายขวัญเมืองนะคะ ตอนนี้ ควานเล็ก ได้สูญเสียชีวิตไปแล้วนะคะ เหตุเพราะ ถูก ช้างพัง ช้างพังที่อยู่ในความดูแลของตัวเองทำร้ายนะคะ จนสูญเสียชีวิตนะคะ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นคุณนกจะเล่านะคะเล่าไปตามที่คุณนกได้ติดตามคลิปวิดีโอนะคะ เนาะ มันคงจะเป็นถึง คราวที่ ควานเล็กต้องจากไปนะคะ เพราะว่า เทวดาที่อยู่เบื้องบนนั้น เขาได้ ดึงตัวควานเล็กกลับ ไปสู่สวรรค์นะคะ กลับไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์แล้วนะคะ เพราะว่า มันครบกำหนดของควาญเล็กนะคะ คุณนกขอพูดอย่างนี้นะคะ เนาะ จริงๆแล้วคุณนกรู้จักกับควาญเล็กมานะคะ รู้จัก ในช่อง YouTube นะคะในในช่อง YouTube ที่ควาญเล็กได้เป็นเจ้าของช่องนะคะ และภรรยาของเขาก็จะเป็น แอดมินนะคะ คอยถ่ายนะคะ คอยถ่ายสามีของเขา เวลาสามีของเขา ฝึกช้างนะคะ ไม่ว่าสามีของเขาจะทำกิจกรรมอะไร ภรรยาของเขาก็จะเป็นตากล้องนะคะ เป็นผู้ที่ถ่ายคลิปวิดีโอลงช่อง YouTube นะคะ เหมือนกับ ภรรยาเป็นเจ้าของช่อง สามีก็เป็นเจ้าของช่องนี่เนาะ คุณนกก็ติดตามเนาะ ต้องยอมรับว่าควาญเล็กนี่เป็นควาญผู้ โด่งดังเลยนะคะ คุณนกติดตามเนาะ ติดตามปกติคุณนกนี่ติดตามคลิปวิดีโอของ ช้างนะคะ ของช่อง ของช่องที่ทำรายการเกี่ยวกับช้างนี่หลายช่องเลยนะคะ ไม่ว่าเป็นช่องพายดาวมงคล ช่อง Elephant ช่องอีกหลายๆช่องนะคุณนกยังไม่เอ่ยชื่อนะ และช่องที่คุณนกติดตามมากที่สุดก็คือพายพัตุลู แล้วคุณนกติดตามตั้งแต่ พายพัตุลูตอนนั้นยังไม่ได้อยู่ใน การครอบครองของของ ของควาญเล็กเนาะ ควาญเล็กก็ เสาะแสวงหา ไปถึงจังหวัดตากนะคะ จริงๆแล้วพายพัตุลูนี่ เป็นช้างอยู่ที่จังหวัดตากนะคะอำเภอ อำเภอท่าสองยางถ้าคุณนกจำไม่ผิดเนาะ กว่าจะได้มานี่ก็โอ้โห ควานไอ้พายพัตุลูนี่ก็ ทำร้ายควานจนเสียชีวิตนะคะ คุณนกติดตามเนาะ แต่ เพราะ บุญบารมีของเขานะต้องมาอยู่กับ ควานเล็กนะคะ แล้วก็ในที่สุดควานเล็กควานเมาก็ได้มานะกว่าจะได้มานี่ทุลักทุเลเลยนะคะ แล้วก็ประวัติของพายพัตุลูนี่ก็ทำร้ายช้างมาอยู่แล้วนะคะ พอมาอยู่ในความครอบครองของควานเล็กเนี่ย คุณนกก็ติดตามอยู่นะคุณนกก็ อดเป็นห่วงไม่ได้วันๆเนาะ กลัวว่าพายพัตุลูจะทำร้ายเจ้าของอีกนะคะ เพราะว่า ช้างนี่ถ้ามีประวัติทำร้ายเจ้าของมันก็จะทำร้ายอีกใช่ไหมคะ คุณนกก็แอบห่วงๆนะคะ พอมาติดตามข่าว ว่าควานช้างเสียชีวิตนะคะ จาก ช้างที่ ตัวเองเลี้ยง ทำร้ายใช่ไหมคะ คุณนกเนี่ยใจหายว่า พอรู้ว่าเป็นควานเล็กนะ คุณนกก็พุ่งเป้าไปที่พายพัตุลูทันทีเลยนะคะ คุณนกคิดว่าพายพัตุลูนี่ทำร้าย ควานเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่พายพัตุลูนะคะ แต่เป็นช้างพังนะคะ ช้างพัง ช้างพังนี่ คือช้างเพศเมียนะคะ หรือที่ ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าช้างตัวเมียนะคะ ช้างพัง ซึ่งอยู่ในการดูแลของ ควานเล็กนะคะมาประมาณสักหนึ่งปีนะคะ ทำร้าย ควานเล็กจนสูญเสียชีวิตนะคะ และตามประวัตินะคะช้างผักช้างพังเชือกนี้นะคะ ชื่อช้างพังบุญเย็นนะคะ ก่อนที่จะมา ออยู่ในการครอบครองดูแลของควานเล็กนะคะ ช้างเชือกนี้ก็ทำร้ายเจ้าของ ถึงแก่ชีวิตมาแล้วนะคะ คือทำร้ายมาหลายครั้งแล้วนะคะแต่ก็เจ้าของคนเดิมก็หวุดหวิดหวุดหวิดใช่ไหมคะรอดมาได้แต่ครั้งสุดท้ายนี่สูญเสียชีวิตนะคะหลังจากนั้น ช้างพัง ชื่อว่าช้างพังบุญเย็นนะคะ ก็ ถูกควานเล็กซื้อมานะคะควานเล็กก็ดูแลเนาะดูแลแล้วก็อยู่ในความครอบครองก็ประมาณได้ปีกว่านะคะ แล้วก็วันที่เกิดเหตุใช่ไหมคะ ปกตินี่ช่าง ควานเล็กนะคะก็จะไปไหนมาไหนกับภรรยาของเขาตลอดนะคะก็จะเป็นตัวติดกันก็จะไม่ทิ้งกันนะคะ แต่วันนั้นคงจะเป็นวันสุดท้ายเนาะของ ควานเล็กนะคะเขาก็เดินทางนะคะเข้าไป เพื่อจะนำตัวของ พังบุญเย็นนะคะกลับบ้านนะคะช่วงเวลานั้นนะคะตามที่ ช่อง YouTube ช่องหนึ่งเขาเล่าเหตุการณ์เนาะคุณนกเข้าไปติดตามเขาบอกว่า มันเป็นช่วงเวลาสี่โมงเย็นเนาะประเทศไทยเรานี่สี่โมงเย็นนี่มันอยู่ในช่วงที่โอ้โหร้อนอบอ้าวเนาะ ก็คุณนกคาดการณ์ว่า ช้างพังเชือกนี้นะคะก็คงจะเกิดอาการหงุดหงิดนะคะเพราะอาจจะเกิดจากอาการหิวน้ำ แล้วก็ร้อนด้วยเนาะแล้วประจวบกับ ควานเล็กก็ไปคนเดียวนะคะ คนที่ เล่านะคะเขาบอกว่าช้างเชือกนี้นะคะจะเป็นช้างที่ สงบ สงบแบบ ร่มเย็นคุณนกใช้ภาษาไทยไม่ถูกอีกแล้ว คือเป็นช้างที่ เงียบอะค่ะเป็นช้างที่เงียบ โอ้ยตายแล้วภาษาไทย เงียบแล้วก็ สงบนะคะเป็นช้างแบบว่าใจเย็นนะคะดูแล้วมัน ไม่น่ามีพิษมีภัยไม่น่าจะ เป็นช้างที่ ร้ายใช่ไหมคะ แต่ ลักษณะของเขานี่แบบนี้แหละค่ะเขาก็ทำร้าย ควานเก่าของเขาจนเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะและแล้วแล้วในวันนั้นนะคะคุณนกก็คิดว่าช้างคงจะหิวน้ำเนาะแล้วก็แดดก็ร้อนเนาะแล้วก็ประจวบกับที่ว่า ควานเล็กเป็นคนเดียว แล้วผู้ที่ผู้ที่เล่าในเหตุการณ์นะคะก็บอกว่า ช้างเชือกนี้ เขา ดู พฤติกรรมของคนด้วยนะคะถ้ามีบุคคลเข้าไปหลายๆคนนี่ เขาจะ ไม่มีกิริยาอะไรเลยนะคะ แต่ถ้าเข้าไปคนเดียวนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายใช่ไหมคะแล้ววันนั้นช่างเล็กก็ไปคนเดียวนะคะมันประจวบเหมาะพอดีเลยนะเพราะช้างเขาจ้องอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขาก็เล่าเหตุการณ์ว่า ปอกนะคะปอกที่เท้าช้างนะคะก็ถูกปลดออกแล้วนั่นแสดงว่า ควานเล็กนะคะ ถอด ปอกนะคะปอกที่ขาช้างนะคะ คือถอดออกแล้วแล้วก็เตรียมที่จะพาช้างกลับบ้านแล้วนะคะแล้วก็โซ่นี่ก็ ถูก เขาเรียกอะไรอะ เก็บไว้ที่ช่วงคอช้างแล้วใช่ไหมคะ ทุกท่านคงนึกออกใช่ไหมคะเพราะเชือกไอ อืม โซ่ โอ้ยตายแล้วพูดภาษาไทย โซ่เนี่ยมัน ยาวใช่ไหมคะก็ถูกตลบขึ้นไปไว้ตรงคอช้าง เพราะว่าควานช้างเขาต้องทำอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ ก็เก็บอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะแล้วก็ ควานเอ่อควานเล็กก็คงจะ ไม่ทันระวังตัวด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าการที่ เป็นบุคคลที่รักช้างนะคะและผูกพันอยู่กับช้างแล้วก็เชื่อใจในในช้างใช่ไหมคะว่าช้างจะไม่ทำตนไม่ทำตัวเองใช่ไหมคะ ก็คงจะ พอเตรียมพร้อมก็คงจะขี่หลังค่ะช่วงนี้แหละค่ะ ควานเจ้าของช่องนี้เขาเล่านะว่าคงจะช่วงนี้แหละ ช้างก็เลย กด ควานเล็กนะคะ คงจะกดหลายครั้งกดจน มีบาดแผลนะคะบาดแผลที่ บาดแผลหลายแห่งเนี่ย แล้ว ควานเล็กก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวเนาะแล้วในขณะเกิดเหตุนั้น ไม่มีใครเห็นเหตุการณ์เลยนะคะเพราะว่า ควานเล็กอยู่คนเดียวนะคะถ้ามีคนเห็นเหตุการณ์ช่างเอ่อควานเล็กก็คงจะไม่สูญเสียชีวิตใช่ไหมคะก็คงจะช่วยช่วยกันทันนะคะแต่นี่ ช่วยไม่ทันนะคะเพราะว่า ช้างนะคะ เขากดนะคะกดช่างเล็กเอ้ยกดควานเล็กหลายๆครั้งนะคะ จน ควานเล็กนี่ ไม่มีสิทธิ์ที่จะช่วยเหลือตัวเองเลยนะคะ จากการที่เขาสันนิษฐานนะคะเขาคิดว่า ควานเล็กน่ะคงจะหนีแต่หนีไม่พ้นนะคะคงจะหลบแต่หลบไม่พ้นเพราะว่าช้างนี่เขาจะเร็วมากเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ประจวบกับควานเล็กคงไม่ได้ระวังตัวนะคะหลังจากที่ทำ ทำเจ้าของจนเสียสูญเสียชีวิตแล้วแล้วนะคะช้างเขาก็รู้ตัวว่าเขาผิดใช่ไหมคะเขาก็หนีเลยนะคะปกตินี่ช้างนี่เวลาทำเจ้าของจนสูญเสียชีวิตนี่เขารู้ว่าเจ้าของสูญเสียชีวิตแล้วใช่ไหมคะเขาจะเฝ้าใช่ไหมคะเชือก ทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอของช้างนะคะ หลายๆเชือกเลยนะที่ทำร้ายเจ้าของแล้วเขาจะไม่หนีนะคะจะเฝ้าแต่กรณีของพังบุญเย็นนี่เขาไม่เฝ้านะคะเขาหนีเลยค่ะหนีแล้วก็เขาไปหลบอยู่ในไปหลบอยู่อันที่อะไรนะเขาเรียกอะไรสระน้ำใช่ไหมคะ กว่าจะมีคนมาพบศพนะคะมาพบศพควานเล็กนะคะก็กินเวลาหลายชั่วโมงเลยนะคะ จนมัน เลือดอะ ที่ถูกทำร้ายเลือดมันจนเลือดแห้งแล้วนะคะ นับว่าเป็นข่าวเศร้าเลยนะคะ สิ่งที่คุณนกคิดว่า ควานเล็กจะสูญเสีย ชีวิตจากพายพัตลูแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ กลับเป็น พังนะคะพังบุญบุญเย็นนะคะซึ่งเป็น ช้างเพศเมียนะคะคุณนกไม่คิดเลยว่า ช้างเพศเมียนี่ก็ดุร้ายเหมือนกันนะเอาได้แล้วภาษาไทยที่คุณนกพยายามจะพูดอยู่ก็คือดุร้ายนั่นเองนะคะอืม คุณนกไม่คิดเลยนะคะแต่ว่า หลายๆหลายๆควานนะคะที่เขาเล่านะคะเขาบอกว่า พังบุญเย็นนี่เป็นช้างที่ เงียบนะคะเงียบสงบนะคะ ไม่ไม่มีพฤติกรรมที่จะจะก้าวร้าว ไม่มีพฤติกรรมที่จะดุร้ายเลยนะคะ แต่ก็ ทำร้ายเจ้าของนะคะสูญเสียชีวิตถึงสองคนแล้วนะคะ แล้วก็ คนที่สองก็คือควานเล็กนะคะ ก็ ไม่น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลยเนาะมันเป็น ข่าวร้ายนะคะข่าวที่ สร้างความตกใจช็อกให้กับคุณนกมากเลยนะคะเพราะว่าคุณนกติดตาม ควานเล็กมาตลอดเวลาเลยนะคะ ควานเล็กนี่เป็น ควานที่มีประสบการณ์และเป็นควานที่เก่งมากๆเลยนะคะจากที่คุณนกได้ติดตามคลิปต่างๆนะคะ ตั้งแต่ ที่ควานเล็กเอา เอาพายพัตลูเข้ามา ดูแลมาอยู่ในความครอบครองนะคุณนกก็ชอบช้างเชือกนี้มากเลยชอบพายพัตลูคุณนกก็จะติดตามคลิปวิดีโอของควานเล็กตลอดเลยนะก็เลยรู้ความเป็นมาของควานเล็กนะคะว่าควานเล็กนี่เป็นควานที่เก่งนะคะมีเป็นควานที่มากด้วยประสบการณ์แล้วก็วิชาความรู้ต่างๆที่ควานเล็กสะสมแล้วก็เรียนรู้มาก็ได้ประสบการณ์จากควานเหมาผู้เป็นบิดาซึ่งเป็นคุณพ่อนั่นเองนะคะ และการสูญเสียชีวิตของควานเล็กครั้งนี้นะคะ เป็นการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของ ควานไอ้ขวัญควานเหมาเลยนะคะที่ต้องสูญเสียลูกชายนะคะ น้ำตาของพ่อนะคะ ไหลลงเลยนะคะ ไหลลงอาบแก้มคุณนกดูคลิปแล้วอ๋อ คุณนกยอมรับว่าคุณนกช็อกเลยนะคะว่า ไม่น่าจะเป็นควานเล็กเลยเนาะ ควานผู้มีประสบการณ์นะคะ ควานที่มีประสบการณ์และฝึกฝนช้างนะคะอย่างพายพัตลูนะคะมาอยู่ในการดูแลการครอบครองของควานเล็กจากช้างที่ไม่รู้ภาษาไทยนะคะ ต้องบอกกันเลยนะคะว่า พายพัตลูนี่เป็นช้างของชาวกะเหรี่ยงนะคะ ชาวกะเหรี่ยงนะคะเป็นช้างจังหวัดตากอำเภอท่าสองยางค่ะภาษาที่ใช้อยู่นะคะ ก็คือภาษากะเหรี่ยงนะคะแล้วก็พอ ควานเล็กนำมาอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ก็ต้องเรียนรู้กันด้วยภาษาไทยนะคะ มาอยู่กับควานเล็กไม่กี่เดือนนะคะเขาสามารถที่จะเรียนรู้พัฒนา เข้าใจภาษาไทยนะคะสั่งให้หมอบกราบก็ก็หมอบกราบนะคะแล้วอีกแล้วเขาก็เป็นช้างที่ฉลาดนะคะพายพัตลูเวลาเขาหิวเขาก็จะอ้อนนะคะก็จะคุกเข่าอ้อนนะคะตามที่ ควานเล็กได้อบรมนะคะอบรมฝึกสอนนะควานเล็กนี่เก่งมากๆเลยนะคะเท่ากับเราสูญเสีย ควานผู้มีประสบการณ์นะคะ ควานผู้ที่ เป็นที่รักๆของพี่ๆน้องๆเป็นที่รักของ ลุงป้าน้าอานะต้องยอมรับว่าควานเล็กนี่ เป็นควานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆเลยนะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จักควานเล็กนะคะถ้า ถ้าอยู่ในแวดวงของ ช้างด้วยกันนะคะขนาดคุณนกเนี่ยทำช่อง YouTube นะคะคุณนกยังรู้จักควานเล็กเลยนะคะแล้วก็ติดตามควานเล็กมาตลอดเลยนะคะ รู้สึกเศร้าเสียใจรู้สึกช็อกนะคะ ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดกับควานเล็กเนาะ ก็เท่ากับเราสูญเสีย ควานที่มีจิตใจอบอ้อมอารีเนาะ ควานที่ มากด้วยประสบการณ์เนาะ คุณนกขอแสดงความเสียใจนะคะกับครอบครัวของควานเล็กนะคะ ขอแสดงความเสียใจกับภรรยาของควานเล็กขอแสดงความเสียใจกับ ลูกของควานเล็กแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับ ควานเหมานะคะผู้เป็นบิดาของควานเล็กนะคะ คุณนกขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งนะคะอะไรรักควานเล็กนะคะ จาก เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะคะ ที่ติดตาม ควานเล็กมาตลอดเวลานะคะ ติดตามช่อง พายพัตุลู ช้างคู่ใจพายขวัญเมืองตลอดเวลานะคะ เนาะ ก็ไม่คิดว่า วันนี้จะได้ รับข่าว ร้ายเนาะที่เราต้องสูญเสียควาน ที่มากด้วยประสบการณ์นะคะ จากไปยังไม่มีวันกลับนะคะและตอนนี้ควานเล็กนะคะก็คงขึ้นไปเป็นเทวดาอยู่บนฟ้าแล้วนะคะเทวดาตามควานเล็กกลับไป เป็นเทวดาอยู่บนฟ้าเหมือนเดิมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะคุณนกก็มาเล่าสู่กันฟังกับพลัง เอฟ ซี ของคุณนกและคุณนกเชื่อว่าพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะ บางท่านที่ติดตามคุณนกอยู่ก็ติดตาม คลิปวิดีโอ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องราวของช้างด้วยนะคะ ก็คงจะทราบข่าวแล้วนะคะว่า ควานเล็กได้สูญเสียชีวิตแล้วนะคะ เหลือแต่ ความทรงจำนะคะแล้วก็ เหลือแต่ความดีนะคะ ที่ให้พวกเราได้จดจำนะคะ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ควานเหมาผู้เป็น คุณพ่อของควานเล็กนะคะก็แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของควานเล็กด้วยนะคะ จากใจจริงของคุณนกนะคะ เนาะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ คุณนกต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟังคุณนกจนจบคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณนกไม่มีอะไรที่จะตอบแทนนะคะถ้าคุณนกพูดผิดพลาดพลั้งไปพูดจาอะไรติดขัดนะคะ ใช้สำนวนกิริยาอะไรที่ไม่น่ารักก็ต้องขอโทษทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ